เออ ตอนแนวรู้ว่ามันยากแต่ว่าก็อยากไปอยู่เด้ ธรรมดาแล้วสัตว์ เออ ครับผม
สมาคมคนตาบอดครับ
ครับผม
ชาวบ้านก็พากันมาครับก็ผู้ดูแลนะครับเด้อ
เพราะว่าอีกจักหน่อย พอดีท่าน
ผู้ดูแลหนึ่งคนและคน
พัฒนาสังคม นะครับ
ตาบอดหนึ่งคนนะครับผู้พิการทางสายตานะครับ
เพิ่นกสิมาแล้วก็หัวหน้าศูนย์บริการคนพิการ
หนึ่งคนนะครับ
จังหวัด เพิ่นกสิมานะครับ คันเพิ่นมาเฮาจังสิย้ายมันก็บ่คือปานใดอยากอายเพิ่น
มาร่วมงานครับมื้อนี้อบรมครับ อบรมทะเบียนก็มีครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าโอ้บ้านนี้เป็นจังซี่เพิ่นสิว่าเด้ บ้านหนองแปนกับบ้านโนนศิลา
ครับผม สวัสดีครับ วิถีสารคามครับ วันนี้เราก็มางานอบรม คนตาบอดนะครับอยู่ที่บ้านหนองคูนะครับหมู่5งานกำลังเริ่มครับไปเรื่อยๆครับ มันกำลังทยอยกันมาครับ ผู้พิการครับเราต้อง ทำใจนะครับ
นั่งเฮี้ยงกัน
กลางคืนกับฝนตกน้ำครับ
ตัวตอบปวดขี่ปวดเหี่ยวจะได้ซอยกัน
นะครับ มาดูแล ผู้ตรงนี้ผู้ดูแลนะครับผู้พิการทางสายตา ครับท่าน นายกองค์การ นะครับสมาคมครับท่านฉลาดนะครับ นะตะวันครับ ท่านสุดยอดครับ
บอกยกมือเจ้าของเห็นบ่
ยกมือยกมือ ไม่ที่ยกมือผมให้อาจารย์กบดูนะอาจารย์กบนับเลยผมนะ โนนศิลาเลิง18เลย
มาเท่าใดแล้วครับโนนศิลาเลิง3ตี
อ๋อ ว่าขาดอะไรแต่วันบ่อย
เอา แสดงว่าปัญหานี่ ผู้พามาบ่ทันได้ว่างเดี๋ยวนี้
อยู่ที่ฝนหรืออยู่คนที่พามา
ครับ อันผู้พิการเนี่ยว่างตลอด
พ อแล้ว ตั้ง
<laughs> ครับ
บางคนแต่งตัวตัวว่าเนี่ย
อีหลีครับอันนี้
อย่างมากเนาะ
ผู้พามานี่สิบ่ว่าง
โนนศิลาเลิง4 1บอก3หรือ4
3ครับ3แล้ว
คนตาบอดก็ยกนะครับแล้วผู้ดูแลก็ยก3เอาคือสิขี้มันต้องมาคู่กันเนี่ย หัวหน้าบอยหัวหน้าบอย
ครับ
ดูแล โนนศิลาเลิงอยู่ไกลกว่าหนองแปดอยู่ไกล
<laughs> นนศิลาเลิงเขาเจ้าเวียกหลายครับก็
ฝากข้างในคนฝากข้างยังมาไกลอยู่
หาของห่าง
กี่คนครับ อาจารย์กบ
น้องแปนครับนี่น้องแปน
ถึง 30ไหม
ยกขึ้นวัดสุคนนะครับ
ยกขึ้นตั้ง
น้องแปนเด้อครับน้องแปน
น้องแปนน้องแปนเทศบาลตำบลหนองแปนนะครับ
ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองแปนครับ นักพัฒนาชุมชน ที่ดูแลเรื่องคนพิการ ให้ความรู้เป็นอย่างดีนะครับ
บักหลายแล้วครับน้องแปน
วันนี้เรามาให้
นนศิลาแถวนาแถวเดียวครับ
หาความรู้นะครับ การเข้าถึงสิทธิ
ครับวันนี้กำนันเฮาก็มาแล้วครับกำนันมารวมครับ
ตาบอดไม่จะสร้างเพียงได้นี่
บ่พื้น
เป็นตาสร้างลื่นผู้นี้ไปบ่มี บ่ฟังความคน หาแต่เสียกสิผูกคอตาย มีดที่แม่เสียงไว้ก็ไปเศร้าหา บ่อยากอยู่แต่เดี๋ยวนี้ผมบอกว่าเอาเสียกกับมีดทิ่มให้ เอามาหยังว่าซั่น
เออ
บ่อยากตายย่านตาย
บอกยังไงคือมาพักผ่อนนะครับมื้อนี้ คันภาษา
กำนัน
ทางราชการนะครับพันไปอบรมเนี่ยเขาเอิ้นไปพักผ่อนนะครับไปพักผ่อนแต่ว่ามื้อนี้
เว้า เว้าครับ
ถือว่าเขามาพักผ่อนหลังจากที่เขา
ผมเกษียณแล้วคนก็เอิ้น
อาจสิบ่มีหมู่มีพวกนะครับ อาจสิมีหมู่มีพวกเป็นลูกหลานนะครับมื้อนี้ถือว่าเขามาพบหมู่ต่างถิ่นนะครับ
กำนันกล่าวจักหน่อยครับ
เขามาพบปะกับ เพื่อนฝูงนะครับถือว่าเป็นเพื่อนฝูงที่มาจาก ต่างบ้านต่างเมืองก็ว่าได้นะครับมื้อนี้
คนหลายครับ
ถึงนะครับ ถึงเขาอาจจะ ขาดเหลือเป็นบางอย่างนะครับแต่ว่าถือว่าเขา อย่างอื่นสภาพมันยังดีอยู่นะครับอย่างอื่นสภาพมันยังดีอยู่ฉะนั้นนะครับมื้อนี้ถือว่าเขามาร่วม โครงการนะครับอบรมนะครับความรู้นะครับ การเข้าถึงนะครับสิทธิของคนพิการนะครับ สิทธิของคนพิการมีอย่างแน่นะครับพี่น้องก็จะได้รู้จักนะครับ สิทธิคนพิการ มีหลายของคนบ่พิการนะครับสิทธิ
ร่วมประชุมทุกท่านนะครับ
ตอนนี้ปลัดเฮามาแล้วครับ
เป็นจับจูดเลยนะครับ
จับฉุดเลยครับ
ว่างันผมเพิ่งลงจากรถนะครับ อยู่อบตนะครับท่านนายกก็ส่งต่อเลยครับ ส่งใหม่ให้ผมเลยนะครับว่าไป ประชุมแทนผมแนวท่านนะครับ เห็นพี่น้องเฮาตำบลเดียวบ่ครับนี่ แต่ตำบลเฮาเนาะจากกำนันเนาะ ฮะ โอ้น้องแปนนะครับน้องแปนน้ำนะครับ ก็ ดีใจนะครับที่
หลายครับวันนี้คนครับ
มีโครงการดีๆอย่างนี้นะครับก็ โดยสมาคม ส่งเสริม กลุ่มอาชีพคนตาบอดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เพิ่นให้ความสำคัญนะครับของสองตำบลเฮานะครับตรวจแล้วนะครับตรวจเรื่องแล้วนะครับ
จุดรับลงทะเบียนครับ
ส่งให้ท่านนายกนะครับ ท่านนายกคงสิลงนามแล้วนะครับ
โอ้โทษครับโทษโทษ
อันนี้เป็นข่าวดีนะครับกลุ่ม คนตาบอดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพิ่นสิมาให้ความรู้เฮานะครับ ในส่วนผมนะครับ ก็คงสินั่งฟัง
อ่า
น้ำพีน้ำนองนะครับ
ตำรวจก็มาครับมื้อนี้
ไปจะวังจะข้าวนะครับแทนท่านนายกนะครับ
เนี่ยครับ
นะ
ครับสุดยอดครับเสียงตบมือ นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องป้องไป นะครับสำหรับสมาคมชมรมตาบอดไทยมื้อนี้ถือว่าเข้มแข็งนะครับ มายามใดกับฝนตกยามนั้นจืดยามนั้นเนาะจะเป็นซุ่มเย็นท่านนายกชาราแต่พี่น้องป้องไปมาหาหม่องซุ่มอยู่ซุ่มกินเย็นนะครับเอาครับพี่น้องครับควรเสียเวลานะครับมื้อนี้กับมื้อนี้มีข่าวดีพอดีผู้ขานะครับมีตีรถมางานมาหลายงาน <laughs> นะครับท่านวันเพ็ญเสตนาเพิ่นก็เอาเขากล้องมา
แล้วก็ประทับใจมากๆเลยที่ได้มาเป็นวิทยากรที่นี่นะคะ
คุณหมอกายภาพบำบัดครับ เพิ่นจะมาแทนหมอทิพย์ของเฮานะครับ
หลายคนก็อาจจะรู้จักหมอกายภาพหมอแดงนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ
หมอแดง
ก็เรียนท่านฉลาดแล้วก็ผู้บริหารอบตนะคะโนนศิลาเลิงแล้วก็ เพื่อนพี่น้อง คุณแม่คุณพ่อคนพิการทางสายตาทุกท่านนะคะ ก็ชื่อนางสาวทิติรัตน์พิมพ์รสค่ะ ชื่อเล่นแดงนะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูโรงพยาบาลฆ้องชัย
เวชกรรมครับได้ร่วมงานกับนักพัดแท้ครับแน่นอนครับ
ที่นี่ใครเคยเจอแดงบ้างคะที่แผนกเวชกรรม อ๋อคุณแม่เคยเจอกันนะคะ ไปโรงพยาบาลเพราะอะไรคะ บริการคนพิการทั่วไปนะคะโรงพยาบาลฆ้องชัยได้รับการอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัดเรียบร้อยนะคะ
สถานที่แคบๆนะครับคนเยอะ
มาวันนี้ก็จะมาตาม ความรู้เรื่องสิทธิของคนพิการเนาะระยะเวลาชำระเหมือนกันนะคะโอเค แล้วก็ไม่เกิน5 ปีนะคะ เราจะไปข้อ2แล้วข้อ1นี้เราแตกฉานและเราแม่นละ ข้อ2ก็คือสิทธิที่จะได้การช่วยเหลือทางกฎหมายแก่คนพิการ สิทธิการช่วยเหลือทางกฎหมายก็คือสิทธิอะไรบ้างสิทธิอะไรบ้างนะคะพอจะทราบไหม ก็คือการที่เราจะได้รับความช่วยเหลือทางกฎหมายนะคะก็คือต้องเป็นผู้พิการที่มีฐานะยากจน และถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนาะตามมาตรา 2015 นะคะแห่งพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ 2550 ความรู้ทางกฎหมายเราไม่รู้กฎหมายเราไปถามได้นะคะแล้วก็การจัดทำนิติกรรมสัญญาเราก็จะได้สิทธินั้นเหมือนกันนะคะการไกล่เกลี่ยหรือการประนีประนอมถ้าเกิดปัญหาขึ้นนะผู้พิการก็จะได้สิทธิ์ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ แล้วก็การจัดหาทนายความนะคะถ้าเราต้องการทนายความเราก็ได้สิทธิ์นะคนพิการทางสายตาเนี่ยก็ได้สิทธิ์นะคะ โอเคแล้วก็การให้ความช่วยเหลือในทางคดีถ้าเกิดเป็นคดีความเนาะถ้าเราเป็นคนพิการเราก็จะได้สิทธิ์นี้นะคะ โอเค อ่ะ สิทธิ์ต่อไปสิทธิ์นี้ใครสงสัยคะสิทธิ์ที่2สิทธิ์เรื่องคดีต่างๆเราจะได้ทนายความเนาะเราจะได้การดำเนินการทางคดีให้เรานะคะเพราะเราเป็นคนที่แต่ไปรังแกคนอื่น <laughs> ไม่โดนรังแกนะคะ ผ่านไป3สิทธิ์แล้วนะสิทธิที่4อันนี้ก็คือสิทธิ์ของเราเหมือนกันสิทธิในการปรับสภาพสิ่งแวดล้อมนะคะที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการโอ้ขอข้อมูลหน่อยว่าคนพิการที่นี่ท่านใดต้องการปรับสภาพสิ่งแวดล้อมบ้าง คือเป็นพวกเกี่ยวกับทางเดินที่บ้านมันไม่สะดวกการติดตั้งราวจับ การปรับพื้นผิวทางเดินเอามันคุกคานให้เราจะได้แต่ว่าเรามีได้เงินเอส เราอยากได้แต่เราไม่มีเงิน เราก็สามารถที่จะไป ยื่นต่อถ้าเป็นที่เราก็อบต.ได้นะคะจะ มีเจ้าหน้าที่นะคะมาลงมาประเมินนะคะแต่ ถ้าจะยื่นผ่านศูนย์บริการคนพิการฆ้องชัยก็ยื่นได้แล้วนะ ตอนนี้ใครอยากปรับสภาพบ้านอะไรก็ไปติดต่อที่ศูนย์ที่โรงพยาบาลนะคะศูนย์เราตั้งอยู่ที่ไหนใครทราบบ้าง อาคารเวชกรรมฟื้นฟูอยู่ในตึกแผนไทยโรงพยาบาลฆ้องชัยนะคะอย่างวันนี้จะมีไม้เท้ามาแจก2อันนะคะแล้วก็เหลืออีก16อันที่โรงพยาบาลถ้าใครอยากได้ไม้เท้าให้ติดต่อรับฟรีได้เลยนะคะ ที่ศูนย์นะศูนย์เราแจกนะคะ
คุณหมอก็อธิบาย สิทธิ์ของคนพิการนะครับ
ที่จริงแต่แดงได้มา20อันแต่แดงแจกไปแล้ว2 อันก็เหลือ
สิได้รับอิหยังครับ มื้อนี้สิได้ไม้เท้าครับ
18แล้วเอามานี่2เหลือที่โรงพยาบาลอีก16 ใครเคยใช้ไม้เท้าขาวบ้างคะ
ให้ได้ไม้เท้าพร้อมนะครับ
เดี๋ยวขอดูตัวอย่าง คนพิการประเภทอื่นๆนะคะที่ตอนนี้เขาพัฒนาไปไกลมากคุณภาพชีวิตพัฒนาไปไกลมาก
ตอนนี้ก็ทำการเริ่มการอบรมแล้วนะครับ คุณหมอ กายภาพครับ
บางคนเก่งกว่าคนปกติอีกค่ะที่แดงเคยเจอนะคะ
บรรยากาศ คนหลายครับ
ก็ต้องขอชื่นชมจากใจจริงนะคะ ทีนี้สิทธิที่ 8
เต็มเลยครับพี่น้องมาถามมาจอยอยู่
สิทธิคนพิการทางการแพทย์
ไอ้โก้ อันปลัดเฮาก็
การตรวจห้องแลบฟรีไหม
มานั่งรออยู่นี่ครับ
ที่5 เขาปวดเยี่ยวแสบคันเนาะเขาเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเขาต้องไปตรวจปัสสาวะนี่เขาก็มี
กับพี่เมียงครับ หลังจากที่ได้ก้าวเปิดไปแล้วนะครับ เปิดก้าวพบปะนะครับ
ฟรีนะคะแล้วก็การตรวจด้วยวิธีพิเศษนะคะก็ได้ฟรีเหมือนกันนะคะ